สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี ผมเชื่อแม่ทู่นะ ผมเชื่อแม่ทู่นะครับ เอฟ ซี ครับนะ ล่าสุด เอฟ ซี ครับนะนิทานนี้ครับนะช่างศอกนะครับนะหรือว่าไอ้ช่างคืบนะครับ ได้ออกมาบอกว่าขอพูดบ้าง นะครับหาว่า อ่าแม่ทู่เนี่ย บอกว่าอะไรนะ ให้ไปตัดยงตัดหญ้าอะไรเนี่ยรับจ้างตัดยงตัดหญ้าทั้งที่ พี่สาวไม่ได้อยู่ทะเบียนราษฎร์นี้แล้วนะครับนะนี่คือสิ่งที่อ่า ไอ้ช่างคืบในนิทานนี้มันพูดนะย้ำนะครับเป็นเพียงให้ทานเนาะ นะครับคือผมเชื่อแม่ทู่นะ ไอ้สิไอ้ช่างคืบบอกว่าถ้าเป็นพี่สาวเนี่ยนะครับจ้างมาตัดหญ้าเนี่ย มันต้องรู้เรื่อง มึงจะไปรู้เรื่องอะไร ไอ้คือวันวันหมกมุ่นอยู่กับไอ้ดำ กูถามหน่อยเขาทำอะไรเขาต้องบอกมึงเหรอมึงเป็นใครอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้บอกมึงก็ได้จริงป่ะคือเขาคือการตัดหญ้าเนี่ยการที่จะมารับจ้างตัดหญ้าเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องบอกมึงก็ได้ จริงป่ะเออ พี่สาวมึงอาจจะให้จ้างมันตัดหญ้าก็ได้ทำไมอ่ะ แม่มึงไม่ได้คุยกับมึงเหรอ อยากอยากเอาไก่ไม่ได้คุยมึงเหรอไม่ได้บอกมึงเหรอ ผมเชื่อยายทู่นะครับเรื่องนี้ ออกมาเล่นน้าไหลนะครับ ออกมาพูดถึงน้าไหล ว่า น้าไหลเนี่ยไปอ้าง ว่าพี่สาวมันเนี่ย จ้างตัดหญ้า ถ้าจ้างตัดหญ้ามาอู้มาเล่นอย่างนี้ไม่มีใครจ้างหรอกครับ ไม่มีใครจ้างหรอกเดี๋ยวคืนนี้มึงโดนอีกเดี๋ยวมึงโดนไหลพระนครเล่นอีกนิทานนะให้ทานนะ มึงจะไปมึงจะไปดูเรื่องอะไร ใช่ปะ บอก บอก น้าไหลว่าทำงานครึ่งวัน นะครับนั่งอยู่ครึ่งวันรับค่าแรง เขาจะทำอะไรเขามีเขามีหลักฐาน ไม่ใช่อยู่ดีเขาจะไปนั่งตัดยงตัดหญ้าโดยที่เขาไม่ไม่นั้นไม่ได้นะน้าไหลอ่ะมึง มึงคงจะไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไอ้คืบ อ้าว มึงรับสารภาพเองนะ ว่าที่ละแวกนั้นน่ะ หลุดนี่ครับหลุดนะครับมันบอกว่าที่ละแวกนั้นน่ะ ไม่เห็นมีใครเข้ามาทำประโยชน์เป็นสิบสิบปีแล้วอ้าวก็แสดงว่าที่นั้นไม่เข้าร่วมโครงการคอชสิแล้วทำไมอีดำเข้าไปทำได้ยังไงอ่ะ ฮะ มึงนี่มึงพูดเองกันเนี่ยนี่คือหลักฐานนะเนี่ย บอกมึงบอกว่าที่มันไม่มีใครเข้าไปทำประโยชน์สิบปีแล้ว อ้าว แล้วอีดำเข้าทำได้ไง และนกฮูกเข้าไปปลูกบ้านได้ยังไงเรียบร้อยดูดคลิป ดูด นี่มึงรับสารภาพเองว่าที่มันไม่มีใครเข้าเข้าไปทำ เข้าไปทำต้องนานแล้ว แล้วอีดำเขาทำทำไมอ่ะมึงให้ดำเช่าทำไมอ่ะ ฮะ คือช่างคืบรับสารภาพนะครับว่าที่ตรงนั้นไม่ทำกินมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ อ้าวก็แสดงว่าอะไรที่มันมันขาดร่วมไม่เข้าร่วมงานคอช ไม่เข้าร่วมโครงการอะไรเลยอ้าวโอเอ๊ะไหมครับเอ๊ะไหมครับ เอ๊ะเอ๊ะไหมครับทุกคนอ้าวเรียบร้อย อ้าวออกมาปฏิเสธนะครับ ออกมาปฏิเสธนะครับไม่รู้ว่าใครชี้นำให้พูดแบบนี้นะครับว่าที่ตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่ที่ของครอบครัวมึง นะครับคือคือมันพูดเหมือนมันสละสละแล้วที่มันนะครับเหมือนมันปรงแล้วแหละเหมือนมันสละแหละอ้าว มึงพูดอย่างนี้นกฮูกก็เดือดร้อนสิ อีดำก็เดือดร้อนสิ อ้าวหลักฐานครับหลักฐานด่วนเลย อ้าวมึงบอกว่าที่มันไม่ใช่ที่ของญาติพี่น้องมึง ไม่ใช่ที่ของมึงโอ้มึงนี่หน้าด้านตอแหลนะไอ้ซอก ไอ้ช่างศอก มึงนี่หน้าด้านตอแหลเนาะ โอ้ยแล้วสุดท้ายเป็นไงครับโอ้โหโยนขี้ให้กับอีดำให้กับนกฮูก โอ้เป็นไงครับออกมารับสารภาพแล้วว่าที่ตรงนั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำกินมาเกือบสิบปีแล้วพวกคุณมีสิทธิ์อะไรเข้าไปทำกันอ้าว บอกอีดำเหรอมึงพูดถึงอีดำเหรอหรือว่าไงครับช่างคืบ อ้าว นาบอกมันบอกว่าแล้วทำไมเพิ่งจะมาปลูกยาง ต้องนานไม่ปลูก กูถามหน่อยแล้วทำไม อีดำถึงเข้าไปปลูกหญ้าอิสราเอล ถามหน่อย หืมกูถามมึงหน่อยดิ ทำไมเพิ่งมาทำปลูกหญ้าอิสราเอลไถปรับดิน แล้วในคลิปมันมีการพูดว่าเช่ามึงด้วย เอาดิเอาดิ ทำไมต้องมาจ้างจ้างน้าไหลเข้าไปทำอันนี้มันน่าคิดนะครับมึงก็ไปถามมึงก็ไปถามพี่มึงสิ จริงป่ะตอนนี้ เรียบร้อยครับนางคือไอ้ช่างศอกเนี่ยในทางนี้คือเหมือนออกมาแบบว่าปฏิเสธว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของมันนะครับ มันปฏิเสธนะครับเห็นไหมครับ เออ แล้วที่มันปฏิเสธแล้วที่ของอีดำมาเขาถามหน่อยที่ของอีดำที่ของใครครับ ตอบหน่อยครับ นะครับตอนนี้นะครับหันไปเล่นน้าไหลนะสิครับหันไปเล่นน้าไหลนะครับสินะเออ ฟังนะ คือตอนเนี้ย มันออกมาเล่นว่าน้าไหลเนี่ยเข้าไปทำได้ยังไงแต่มันลืม นะครับแต่มันลืมลืมนั่นไปว่าอีดำน่ะเข้าไปทำได้ยังไง มึงบอกว่ามึงบอกไม่ที่ของมึงอ้าว ไม่ที่ของญาติพี่น้องมึงอ้าวโหคือมึงพูดอย่างนี้มึงเหมือนมึงปัดความรับผิดชอบเหรอ หรือว่ายังไงครับ ส่วนไอ้ไหลเนี่ยมันจะเข้าไปทำอะไรเนี่ยมันก็มันก็คงได้รับค่าจ้างแหละจริงป่ะ เออ มันคงได้รับค่าจ้างแหละ จริงไหมครับไม่งั้นมันคงไม่เข้าไปทำหรอก จริงป่ะล่ะ นะครับจริงป่ะ อ่าผมพูดจริงว่ะ เออเพราะฉะนั้นวันนี้สิครับวันนี้ ออกมาเล่นน้าไหลแล้วนะครับนะ นะครับถึงเรื่องการที่เข้าไปตัดยงตัดหญ้าอะไรก็แล้วแต่ นะครับทุกคน นะเล่นน้าไหลแล้วตอนนี้ครับเล่นน้าไหลแล้วนะครับ <laughs> น้าไหล น้าไหลนะครับนะแล้วออกไปเสร็จแล้วที่แปลงนั้นไม่ใช่ที่ของมันนะสิครับเอ้า มึงโยนขี้ให้กับอีดำนี่ว่าอย่างนี้ มึงบอกว่าต้องนานทำไมน้าไหลไม่เข้าไปปลูกยางทำไมเพิ่งเข้ามาปลูกตอนนี้กูถามกลับมึงว่าทำไมอีดำถึงเข้าไปปลูกหญ้าอิสราเอล มึงตอบกูสิ มึงพูดอะไรออกมาเนี่ยเข้าตัวหมดตอนนี้ออกไปเศษครับออกมาไปเศษ ออกมาไปเศษเสียงแข็งได้สิครับนะ ผมก็งงกันสิครับผมงงครับ ทำไมต้องออกพูดอย่างนี้นี่คือหลักฐานเด็ดนะครับเก็บหลักฐานครับดูดคลิปเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้นะครับไปยืนยันให้กับเจ้าที่นะครับว่า มันบอกว่าที่แปลงนั้นนะครับ แถวนั้นนะครับไม่ใช่ที่ของมันแล้วก็ไม่ใช่ที่ของญาติพี่น้องมัน สรุปมึงพูดยังไงวะมึงพูดวกไปวนมาแล้วมึงบอกว่าเป็นที่ของพี่สาวพี่พี่สาวมึงพี่สาวมึงไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้ว พี่สาวมึงย้ายภูมิลำเนาไปแล้วอ้าว แล้วทำไมมีที่อยู่ที่นี่สรุปยังไงสรุปที่แปลงนี้มึงจะรับสารภาพว่าเป็นที่ของมึงหรือไม่ใช่หรือไปเสกกูงงกับมึงแล้วไอ้ช่าง ช่างศอก หืม กูถามหน่อยดิ ฮะ อาการเป็นยังไงวะมึงมึงตอบกูหน่อยดิตอนเนี้ยกูงงสับสนกับมึงหมดแล้วว่า ไอ้ที่มึงมึงออกมาพูดตอนเนี้ยออกมาเล่นนั่นไหลเนี่ย คืออะไร มึงพูดย้อนแย้งผมไม่เชื่อมึงหรอกกูเชื่อผมเชื่อยายทู่ สิ่งที่ยายทู่พูดอะของจริงครับ นะครับ มึงนะมันเชื่อถือไม่ได้มึงมันตอแหลมึงอยู่กับไอ้ดำมากมึงเลยตอแหลเหมือนไอ้ดำนิทานครับนิทานครับนะ นะครับเออออกมาพูดอีก นะ เดี๋ยวกูตามเรื่องให้ เดี๋ยวกูตามเรื่องให้ เข้าใจปะเออเดี๋ยวกูติดให้เรื่องเนี้ย นะครับก็โอเคสิครับนะผมได้มีการเก็บคลิป เก็บคลิปไว้หมดแล้วนะครับดูดคลิปไว้หมดแล้ว นะครับเออคลิปนี้ต้องถึงเจ้าที่ครับ ไม่ต้องลบนะอย่าลบ ลบไม่ทันแล้วนะ อย่าลบนะครับอย่าลบฝากไปด้วยนะ นะไอ้ช่างวอ ออกมาดิ้นใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวคืนนี้มึงโดนไหลอีก นะครับเดี๋ยวคืนนี้มึงโดนไหลอีก นะ ฝากไว้คิดนะโอเคครับครับคลิปนี้นะครับนะออกมารับสารภาพเลยครับเนาะก็รอติดตามชมครับรอติดตามชม นะครับรอติดตามชมนะครับนะ